สวัสดีค่ะ มาพบกับชิตาเพจค่ะ เพจแห่งการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานเสมอนะคะ เรามาล้อมรั้วหัวใจด้วยความรักกันค่ะ เรื่องราวดีๆอาทิตย์นี้นะคะ นีได้จากการที่นีค่ะ เข้าไปเรียนในห้องเรียนภาษาอังกฤษนะคะ แล้วได้ topic การพูดคุยระหว่างนักเรียนกับคุณครูค่ะ คุยกัน และสิ่งนี้ค่ะนีคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการใช้ชีวิต ซึ่งทั้งสองอะค่ะจะมีการตั้งคำถามไปมานะคะ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่ การใช้ชีวิตคู่เหล่านี้ค่ะนีคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับบางคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือแม้แต่บางคนที่ยังไม่มีครอบครัวค่ะ ว่าสิ่งไหนที่มีอยู่ในตัวเราอะค่ะ ที่จะทำให้เป็นเสน่ห์ดึงดูดอีกฝั่งหนึ่งหรือแม้แต่การที่เรามีครอบครัวแล้วค่ะ การประพฤติปฏิบัติตัวแบบไหน ที่ทำให้คนรักของเราอะเชื่อมั่นในตัวเราและทำให้ครอบครัวของเราอะค่ะ มีความสุขบนฐานการใช้ชีวิตง่ายๆในครอบครัวค่ะคำตอบอะค่ะมีอยู่สี่ข้อ ซึ่งนี้ได้จากคุณครูที่ตอบแล้วก็พี่วิทย์นะคะ ที่ช่วยช่วยตอบให้นะคะสำหรับการที่ มีเหตุผลอะไรที่ทำให้เราอะค่ะหลงรักผู้หญิงคนนึงหรือว่าหลงรักภรรยาของเขาอะนะคะ แล้วนี่ได้คำตอบมามาฟังกันค่ะว่าเราจะสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงหรือเปล่านะคะสำหรับคำตอบแรกค่ะที่นี้ได้ก็คือความเข้าใจความไว้ใจนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วการใช้ชีวิตคู่อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตคู่หรือแม้แต่การที่เป็นเพื่อน หรือแม้แต่ในการคบในสถานะอื่นๆที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ชีวิตคู่ค่ะ นี่คิดว่าความไว้ใจอะค่ะ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดไม่ได้น้อยจากคำอื่นเลย เพราะว่าการที่เราจะรู้จักใครสักคนหนึ่งอะอย่างน้อยที่สุดเราต้องมีความไว้ใจในตัวเขาว่า เขาจะมีความซื่อสัตย์หรือแม้แต่ความไว้ใจอะค่ะในการใช้ชีวิตคู่คือไม่ว่าเขาจะทำอะไรอะเราไม่ต้องห่วงในสิ่งที่เขาเป็นในสิ่งที่เขาทำอะค่ะว่าจะเกิดความเสียหายหรือจะไปทำอะไรอะค่ะลับหลังเราแล้วทำให้เราอะค่ะไม่มีความสุขในการใช้ชีวิต การที่เราอยู่ในครอบครัวแล้วเราเกิดความไว้ใจซึ่งกันและกันมีความเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะไม่ว่าวันนี้คุณจะกลับหรือไม่กลับ ไม่ว่าวันนี้คุณจะไปเที่ยวคนเดียวโดยที่ไม่มีครอบครัวไปด้วยอะค่ะความไว้ใจตัวนี้จะเป็นตัวสร้างเป็นตัวยึดเหนี่ยวที่ทำให้ครอบครัวของเรายังอยู่ เพราะท้ายที่สุดแล้วอ่ะคนรักของเราอะค่ะเขาจะไปทำในอะไรก็แล้วแต่เราอะค่ะจะมีความไว้ใจและเชื่อใจในตัวกันและกันอะค่ะมันจะทำให้ความรักของเราอะสามารถที่จะยืนยาวได้ ส่วนข้อที่สองค่ะนอกจากความไว้ใจแล้วจะมีความเชื่อมั่นอีกอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญมากที่ผู้ชายต้องการนะคะ ที่หลังจากที่นีฟังแล้วอะค่ะสิ่งที่พี่พี่วิทย์ต้องการจากภรรยาของเขาคือความความเชื่อมั่นนะคะว่าตัวเขาทำได้ การที่เราอะค่ะเป็นแรงที่จะสนับสนุนและส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะมันจะทำให้ครอบครัวของเราอะสามารถที่จะเดินต่อไปได้ในทิศทางทิศทางเดียวกันนะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราอะค่ะเกิดการสั่นคลอนและไม่เชื่อมั่นในตัวของคู่ชีวิตของเราอะมันจะทำให้ชีวิตของเราอะ เกิดการที่การตัดสินใจที่ไม่ขาดในการที่เราจะก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ฝั่งภรรยามีความไว้ใจในตัวเขามีความทรัสอะค่ะเชื่อมั่นว่า สามีเขาจะทำได้ สามีเขาจะพาเขาไปถึงในจุดที่ดีที่สุดสำหรับครอบครัวได้อะค่ะ การแสดงออก การดูแล การ take care ของภรรยาของพี่วิทย์อะค่ะ จึงออกมาในแง่ของการดูแลเป็นอย่างดี แม้บางครั้งอะค่ะ ในสิ่งที่ สิ่งที่ทำอะของพี่วิทย์อาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่ความไว้ใจและการเชื่อใจอะค่ะ เชื่อมั่นในตัวพี่วิทย์อะมันทำให้การดูแลออกมาดีที่สุด และท้ายที่สุดค่ะ ทั้งสองคนก็จะมีเป้าหมายในการเดินทางชีวิตอะค่ะ ไปพร้อมๆกันและสู่จุดหมายเดียวกันนั่นก็คือการทำให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ ส่วนข้อที่สามค่ะ ที่ได้มาก็คือการไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของกันและกันค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นี่คิดว่าสำคัญไม่น้อยกว่าเรื่องอื่นนะคะ เพราะนี่เคยเล่าให้ฟังเมื่อหลายคลิปมาแล้วว่าคนเราสองคนนะคะที่มาอยู่ด้วยกันจะเหมือนวงกลมสองวงอะที่มันคล้องกันอยู่อะค่ะ มันจะมีวงกลมของเราวงกลมของเขาและวงกลมของคนสองคนนะคะที่อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นนะคะสองวงเนี้ยไม่มีวันที่จะทาบติดกันอย่างแน่นอน มันจะมีพื้นที่ส่วนตัวของเราที่เราจะต้องใช้ชีวิตของเรา และมันจะมีพื้นที่ส่วนตัวของเขาอะค่ะที่เขาจะมีส่วนในการใช้ชีวิตของเขาและก็จะมีส่วนที่คล้องกันอยู่นั่นคือของเราสองคนที่อยู่ด้วยกันนะคะถ้าเมื่อไหร่เราเข้าใจกฎข้อนี้เราจะไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน เพราะในวันที่เราอยากไปเสริมสวย อยากไปแต่งหน้าแต่งผมทำตาหรือไปสปาอะไรที่มีความสุขอะค่ะ เราสามารถไปทำได้ เพราะฉะนั้นในฝั่งผู้ชายอะค่ะ เวลาเล่นบอลหรือว่าไป hang out กับเพื่อน ตัวนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มีลักษณะเหมือนการเป็นเป็นกิจกรรมของต่างคนต่างอยู่อะค่ะ คือกิจกรรมของแต่ละคนในขณะเดียวกันถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีกิจกรรมด้วยกันไม่ว่าจะไปกินข้าวทำอาหารหรือว่าไปเที่ยวเป็นครอบครัวค่ะ กิจกรรมระหว่างคนสองคนมันก็จะคล้องกันในเวลาที่มันเหมาะสมอะค่ะ ถ้าเราไม่ได้ก้าวก่ายกันนะคะสิ่งเหล่านี้มันจะนำพาไปสู่ความไว้ใจและความเชื่อใจเช่นกันนะคะ เพราะว่าสามข้อเนี่ยเป็นข้อที่โยงกันตลอด และข้อสุดท้ายค่ะนี้ได้มาจากของคุณครูนะคะ ที่บอกว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เขาอะค่ะรักแฟนของเขา เหตุผลนั้นก็คือ การเป็นอิสระต่อกันนะคะ ข้อนี้เหมือนฟังเหมือนจะยากนะที่ที่เราจะต้องมาทำตัวให้เป็นอิสระต่อคนรักของเราค่ะ แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่นีฟังมาหลายครั้งแล้วนีแบบนี่เริ่มจะเข้าใจว่าจริงๆแล้วคนเราอะค่ะต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อน เมื่อไหร่ที่เรามีความเป็นอิสระต่อแฟนนะคะเราจะไม่มีการขึ้นตรงต่อความรู้สึก เพราะความสุขของเราจะอยู่ที่ตัวเรา เราจะไม่คาดหวังว่าแฟนของเราจะมาทำให้เรามีความสุข แต่สิ่งที่คนสองคนที่อยู่ด้วยกันในความคิดของนี้นะคะมันเหมือนวงกลมเหมือนกันที่เข้ามาหากันแล้วมาอยู่แล้วมาส่งเสริม แต่ไม่ใช่เพราะเราขาดแล้วให้เขามาเติมเต็ม หรือเพราะเขาขาดแล้วเราจะไปเติมเต็มกันค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งขาดและรอการเติมเต็ม เมื่อนั้นนะคะ หายนะในครอบครัวจะเกิดขึ้น เพราะคนที่เติมอะค่ะจะไม่มีวันที่จะเติมได้ตลอดเวลาเมื่อความอดทนสิ้นสุด ส่วนคนที่รออะค่ะ คุณรอตลอดเวลา มันจะทำให้การรอนั้นวันไหนที่เขาไม่เติมชีวิตรักของเราอาจจะหักได้ง่ายๆ การใช้ชีวิตคู่ที่ดีที่สุดนั่นก็คือการที่เราเป็นวงกลมทั้งสองวงที่เหมือนเหมือนกัน และเราเต็มอยู่แล้ว เรามีความรักและเราพร้อมที่จะให้เขาให้เขามีความสุข ในขณะเดียวกันเขาเองเขาก็พร้อมที่จะทำให้เรามีความสุขค่ะ และทั้งสองอย่างเนี้ยมันจะค่อยๆไปด้วยกัน และข้อนี้เป็นการช่วยเหลือตัวเองได้ โดยที่ไม่ได้หวังว่าอีกคนนึงอ่ะจะมาสร้างความสุขให้เราแล้วมันจะทำให้ชีวิตของเราอะค่ะอยากที่จะเติมเต็มอีกคน ในขณะที่อีกคนก็ไม่ได้เรียกร้อง เขาเองเขาก็อยากที่จะเติมเต็มให้เราเช่นกันค่ะ เป็นพื้นฐานง่ายๆในการใช้ชีวิตคู่นะคะ ที่ทำให้นีรู้สึกว่าอ๋อนี่ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขในการใช้ชีวิตได้ง่ายๆเช่นกันค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดยังไงเราเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ